ก็ใกล้ๆกันนี้เนี่ยนะครับ เราก็สีเหลืองก่อนเลยดีกว่า อันนี้ใกล้ก็จริงฝั่งนี้ แต่ว่าผมชอบไล่ไปตามแถวให้มันหมดนะครับ สีเหลืองนี้น่าจะชื่อดูชื่อด้วยดีกว่า เดี๋ยวจะได้ทำเนื้อหาชวนคนแคระเพิ่มเติมเอาสักสองคนพอ สีเหลืองก็ Hoggy นะครับ Hoggy ก็ Hoggy เขาก็พูดว่าฉันไม่ต้องการจะช่วย อ้าว <laughs> พูดถึงเหมือนกับไม่ไม่ช่วยเลยเฮลอะไรแบบนี้ budum เหมือนเดิม ไม่มีทางที่ฉันจะพลาดงานปาร์ตี้ อ้าวเขาอยากจัดปาร์ตี้ พวกเขามีเค้กแล้วก็น้ำชาที่ดีที่สุด คุณ อ่า คุณแบบรู้หรือเปล่า ก็ต้องชวนอยู่ดีอะเนาะ เขาก็บอกว่าฉันไม่สามารถจินตนาการออกได้เลยนะ ว่าจะทำงานโดยไม่มีงานเลี้ยงน้ำชา budum แล้วก็ อ่ะเหมือนเดิมน่าจะพูดเหมือนตอนแรกที่ผมเคยทำคลิปนะ เขาน่าจะพูดชวนหนึ่งครั้งที่ห้านะครับ เขาถึงจะมีบทสนทนาที่ อ่า อันนี้น่าจะเหมือนเดิมที่เปลี่ยนไป ก็ลองดูครั้งที่ห้านะครับ ก็แบบ อ่า คุณมาขอความช่วยเหลือเหรอ budum แล้วก็ตามจริงแล้วฉันชอบนอนมากกว่าทำงานใดๆนะครับ budum ก็คงให้ช่วยข้อที่สองนะครับ ก็คือรดน้ำพื้นที่ปลูกผักครับ คลิป อ่า คลิปนี้อธิบายหมดแล้วว่ามัน มันมีชวนแบบไหนนะครับ เดี๋ยวทำเป็น playlist ก็ไปดูคลิปแรกๆแล้วกัน แต่ว่า water นี้ก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวกับการรดน้ำใน ในพื้นที่ปลูกผักของเรานะครับ ก็เลือกข้อนี้ไป เขาก็แบบ how many ก็แบบวันกี่วันก็คืองานนี้จะใช้เวลากี่วัน budum ฉันไม่อยากยุ่งกับงานมากเกินไป <laughs> อะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็มีสีหน้าแบบนี้ตลอด ขอหนึ่งสัปดาห์แล้วกันนะ ก็เลือกข้อนี้นะครับ เขาก็ฉันจะทำให้ดีที่สุด แต่ว่าหน้าตาเขาไม่ใช่ใช่ไหม แล้วก็ที่จะไม่นอนเลยเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วก็มาปรากฏตัว budum กลัวตื่นสาย ก็ลองทักเขาเพิ่มนะ ได้เพิ่มเนื้อหาดู ก็พูดเกี่ยวกับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ฉันอาจจะไปถึงที่นั่นตั้งแต่มีอาจจะด้วย <laughs> น่าจะตั้งแต่ประมาณ หก เอ เอ็ม นะครับ เพื่อช่วยงานฟาร์มนะครับ budum ก็อ่าเหมือนเดิมน่าจะคุยแค่รอบเดียวก็เป็นข้อความเดิม ก็มาที่ใกล้มุมนี้เลย ชื่ออะไรนะ สีฟ้าฟ้า Aqua นี่มันเหมือนกับสีที่มันเป็นสีน้ำทะเลมากกว่าใช่ไหม ก็ ตัวล่างสุดนะครับ แต่ว่าก็อยู่ใกล้มุมนี้เป็นคนแคระคนที่เจ็ดนะครับ คนแคระคนนี้เขาคุยเกี่ยวกับฉันกำลังน่าจะเป็นผ้าปูโต๊ะที่แบบ อ่า มันดู ดูสวยนะครับ ดูสวยสำหรับ งานเลี้ยงน้ำชาแล้วก็budumนะครับ อ่า ทักอีกรอบนะครับ ก็บอก อ่า งานนะครับ ก็เป็นเครื่องหมายคำถามจุดๆๆ แต่ฉัน ตั้งหน้าตั้งตารองานเลี้ยงน้ำชาอยู่budum ก็น่าจะ เหมือนตอนแรกเลยก็พูดถึงผ้าปูโต๊ะนะ น่าจะคุยครั้งที่ห้าเหมือนที่บอก เดี๋ยวจะทำเนื้อหาอีกว่าเดือนต่อไปคุยมันคุยยาวถึงห้าครั้งไหม เพราะว่าผมจำได้มันจะมีแบบสั้นลงด้วย โอเคก็ เขาก็แบบ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเสียงหัวเราะไหมฮะหรือฮะ <laughs> ถ้าคนใดเฮ้อะไรเนี่ยมามาแบบมา มาชวนให้เขาแบบมาขอความช่วยเหลือเหรออะไรแบบนี้budumนะครับ เขาก็บอกเมื่อฉันทำงานสีสี Aqua เนี่ยนะครับ ก็ตามใช้ทับศัพท์เนาะก็คือมัน ถ้าสีฟ้าสีแบบมันเป็นสี Aqua แหละครับสีเหมือนสีน้ำทะเลนะครับที่สวยงามของฉันก็จะ แบบเอ่อ dirty เหมือนมันสกปรกสกปรกนะครับแล้วเขาก็บอก budum แล้วก็ เอ่อ what can be done ก็แบบ อะไรมีอะไรให้ให้ทำบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ก็คงรดน้ำนะผมเอารดน้ำก่อนแล้วกัน ก็เจ็ดวันก็เขาก็แบบ อืมอะไรแบบนี้นะครับคุณต้องการความช่วยเหลือกี่วันนะครับก็ลักษณะถามอาจจะข้อความแตกต่างแต่เขาก็จะถามวันเพิ่ม ก็ข้อนี้นะครับหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์นะครับ เขาเรียกข้อนี้แล้วกัน อ้าวสีหน้าเปลี่ยนก็ดีนะแล้วก็บอกบอกว่าอ้าวโอเคพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ฉันจะเอ่อ dress เสร็จก็เป็น เป็นการแต่งตัวนะครับพรุ่งนี้ฉันจะมาแต่งตัว คำนี้แฟชั่น ผมก็เดาทางนิดหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยไปดูซับพรุ่งนี้ฉันจะมา พรุ่งนี้ฉันจะแบบ จะมาแต่งตัวแบบแฟชั่นมาทำงานนั่นแหละครับแต่ว่าเขาจะแต่งตัวแบบ ให้มันดูแฟชั่นน้อยลงหน่อยนะครับbudumครับ ก็หมดแล้วใช่ไหมลองอ่าลืมทักเขาเพิ่ม เขาบอกว่าพรุ่งนี้นะครับฉันจะช่วยงานฟาร์มตั้งแต่เวลา หก เอ เอ็ม budum โอเคน่าจะหมดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเนื้อหาอีกสามคนค่อยมาดูแล้วกันนะครับ ไม่อยากใส่ไปเยอะถ้าเยอะเจ็ดคนเลยเนี่ยน่าจะเนื้อหายาวเหยียดนะครับ หมดละไปดีกว่า